อืมแต่ก่อนหน้านั้นเราค้นพบไหมครับว่าเราชอบร้องเพลง
ไม่ครับ ชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพลง
เป็นคนชอบฟังเพลง ชอบเล่นดนตรี ชอบแต่งเพลงอะไรเงี้ย ชอบแต่งเพลง ชอบเอาเพลงของคนอื่นเนี่ยมาเขียนใหม่
อา
มาแปลงบ้าง
เออ
มา มาเปลี่ยนคอร์ดบ้างอะไรเงี้ย ชอบแบบนั้นนะ แล้วก็เหมือนกับเรามา redesign สิ่งที่มันมีอยู่แล้วให้มันดีขึ้น
ครับ
เอาเพลงเขามาร้องใหม่ก็ร้องใหม่ ร้องไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็ก็ได้ฝึกการคิดไปด้วย
ครับ <laughs> แล้วก็เป็นอัลบั้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอ่อ เริ่มต้นทำอัลบั้มจริงๆคือทำกับ พี โอ พี นะครับในปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากนั้นผ่านมาประมาณ สี่ ปี คือช่วงนั้นก็ร้องให้พี่บอยบ้าง พี่สมเกียรติบ้าง แล้วก็มาชุดสองพี่บอยนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่มีอัลบั้มเป็นของตัวเอง เพราะที่ที่เบเกอรี่ก็ชวนให้มาทำอัลบั้มเดี่ยว
ครับ
ผมบอกผมไม่พร้อม ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบ perform อะไรเงี้ยไม่ชอบเลย
ครับ
ชอบ ชอบอยู่เบื้องหลังมากกว่า
อะฮะ
ก็เลยได้เริ่มต้นทำงาน พี โอ พี ในฐานะเป็นโปรดิวเซอร์นะ ทำงานแต่งเพลงร้องด้วยกัน มี มีข้อ มีข้ออะไรอะ เหมือนกับเป็นข้อตกลงระหว่างทาง พี โอ พี กับทาง Bakery Music ว่าจะไม่มีคอนเสิร์ตเลย
เออ
พี โอ พี เนี่ยจะเป็นวงที่ทำเพลงเพราะๆอย่างเดียวให้คนฟังแล้วก็ ก็แหมดีจงดีเจก็ยังทำได้ใช่ไหม
ครับ
เราก็ เราก็อยากทำแบบนั้น คือทำเพลงก็ไปฟังกัน
อืม
ไม่ต้องรู้หรอกว่าเราเล่นเป็นยังไง ทุกคนก็ตกลงกันหมดนะครับ ตกลงตามนั้นผมถึงได้เริ่มทำ
อะฮะ
พีโอพีขึ้นมา
ครับ อือฮึ
แต่งเพลงแค่ได้พบเธอกับไม่มีเสร็จเรียบร้อยรักของคุณจริงหรือเปล่าเพราะหมดเลย
อะฮะ
โอ้ทุกคนทุกคนก็ชอบกัน
เออใช่
พอมาถึงวันที่ออก พี่สุกี้ก็มาบอกนก พี่บอยก็เดินเข้ามาเรียกประชุมพิเศษว่าไม่ได้แล้วนะ มันต้องมีการเล่นคอนเสิร์ตด้วย เหมือนโดนหักหลัง ผมก็เสียใจมาก แต่ก็ต้องทำเพราะว่าเขาฝากความหวังไว้กับเรา
เออ ครับ
ก็เลยต้องขึ้นเวทีตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
อืม
โดยที่จริงๆแล้วไม่ได้อยากทำเลย อยากอยากอยู่เบื้องหลังตลอด
อืม อือฮึ
อยากอยู่ข้างหลังตลอด ไม่เคยชอบอยู่ข้างหน้าแบบนี้ก็ไม่ชอบเนี่ย
<laughs>
ครับ
อืม เอางี้แล้วกันนะครับพี่นพครับแล้วก็รู้จักพี่นพกันมาพอสมควรแล้วผมว่าถ้าเกิดจะดูรายการที่เกี่ยวกับเรื่องประวัติชีวิตก็คงจะดูจากหลายๆรายการแล้วก็บทสัมภาษณ์ได้อันนี้อยากจะให้พี่นพเนี่ยนะฮะเอ่อมีมุมมองอย่างไรนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญเรียกอุปโลกกันขึ้นมาเอง <laughs> ว่ามันเป็นวันสำคัญก็คือวันแห่งความรักนะฮะวันนี้รถติดนะฮะ <laughs> คนขับรถออกไปแสดงความรักกันเยอะมากเลยนะครับพี่นพ
ครับ อ่า อ่า ใช่ครับ
เอ่ออยากให้พี่นพคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้ฟังหน่อยครับมุมมองของพี่นพเป็นยังไงบ้างครับเพราะพี่นพเนี่ยเป็นคนโรแมนติกอะไรเงี้ยภาษาเขาพูดกันอย่างนั้นนะฮะ
ก็ ผมเป็นคนที่พูดง่ายๆว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมี คู่ชีวิต
ครับ
ที่เรารักเขามากๆเราก็แบบ ดูแลเขาทุกวันแล้วก็มีความสุขคนคนหนึ่งเนี่ยผมมีความฝันนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมอยากเจอคนคนนั้นมากแล้วก็แบบเฮ้ยคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
อือฮึ
มีเป็นแฟนกับใครก็เต็มที่กับทุกคน
ครับ
บางทีก็เจอคนนี้ก็ดีนะทุกอย่างก็ไปได้สวยแต่ปรากฏว่า มีอันจะต้องเลิกรากันอีกคนหนึ่งก็ต้องมีอันจะต้องเลิกรากันหรือบางทีเราเจ้าชู้บ้างหรือบางที timing มันไม่ตรงกันบ้างหรือว่าการค้นหาเรายังไม่เรายัง ยังไม่ค้นหาไม่เจอตัวของเราเอง
ครับ
จนมาถึงผมได้เจอน้องเพลินเนี่ย
อือฮึ
มัน เรารู้สึกได้เลยว่า
อืม
คนที่เราหามาเนี่ยไอ้คนนี้แน่เลยว่ะใช่ไหม
อือฮึ
ทุกครั้งที่เจอหน้าเขามันมันหัวใจมัน มีความสุขอะมันรู้สึก
อะฮะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบความรู้สึกว่า มีความสุขจริงๆมันชื่นใจอะพี่เขาเขาก็ชื่นใจอยู่
ครับ
ทุกครั้งที่เจอหน้าเขาหรือว่าทุกครั้งที่ได้เจอกัน มันมีความรู้สึกอย่างนั้นทุกครั้งนะ เราก็เลย คิดชักเอาเองว่าสงสัยแม่งจะใช่คนนี้ละมั้งอะไรเงี้ยนะ
อะฮะ
แต่เราคิดข้างเดียวก็ไม่ได้
อืม
เขาก็ต้องรู้สึกกับเราแบบนั้นเหมือนกัน
อือฮึ
ถ้าเรารู้สึกข้างเดียวก็กลายเป็น เราก็บ้าไปคนเดียวใช่ไหม
ครับ
คนหนึ่งก็ เขาก็ต้องรู้สึกเดินหนีเรามันก็ไม่มันก็ไม่ลงรอย
อืม ใช่
แต่บังเอิญที่ผมโชคดีที่เขาที่เพลินเนี่ยรู้สึกกับผมแบบนั้นเหมือนกัน
อืม
เราก็เลยได้เป็นแฟนกัน ผ่านการเรียนรู้กันไปแล้วก็ได้แต่งงานกันจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังมีความสุขทุกวันที่ได้เจอหน้าเขา
ครับ
แม้กระทั่งเนี่ย เพิ่งส่งเขาลงไปช้อปปิ้ง ซื้อของ grocery shopping อะไรที่ Window Villa อะไรเงี้ยนะ
ครับ
พอเราวนรถกลับมาปุ๊บพอเขามาเปิดประตูรถขึ้นมาเราก็ดีใจเราเหมือนหมาตัวหนึ่ง
เออ <laughs>
นึกออกปะ เราเป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งที่แบบ
ครับ
รู้สึกดีใจทุกครั้งเลยที่เจอเจ้าของคนเนี้ย
ครับ
มันดีใจอะมันรู้สึกอุ่นใจรู้สึกเหมือนว่า เขาคือบ้านเรา
ครับ
ที่พักพิงของเราที่ ทำให้เราได้เป็น ได้เรารีชาร์จตัวเราเองขึ้นมาใหม่ในแต่ละวันได้ อย่างตอนช่วงนี้ผมก็ต้องอยู่ห่างกับเขาแบบ บางทีมันก็หมดแรงแบบ ไปเลยนะบางทีหมดแรงสามวันเนี่ย
ครับ
กว่าจะเริ่มต้นกลับมาทำงานใหม่ได้มัน มันไม่มีเหตุผลนะนั่งคุยโทรศัพท์กันแล้วไม่หาแล้วยู หายต้องกลับไปหายูแล้วมัน มันเกี่ยวข้องจริงๆนะเขาก็ไม่มีแรงผมเขาก็เหนื่อยเหมือนกันร้องไห้กันบ้างแบบ มันแต่นั่นน่ะคือจุดอ่อนของผมของคนทั้งคู่ว่า ถ้าเราขาดกันเนี่ยมัน มันก็กลายเป็นเหมือนกับ เรายังไม่เข้มแข็งพอ
อืม
มันก็ต้องเราก็ต้องพยายาม รักษาสมดุลนี้ให้ได้ด้วยครับ
ครับ
การที่เราได้อยู่ห่างกันบ้างเนี่ยก็เลยทำให้เราได้ ฝึกปรือความเข้มแข็งขึ้นมา เดี๋ยวนี้ผมก็ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะกว่าเดิมเมื่อก่อนนี้ จากกันทีมันจะเป็นจะตายอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาบ้างครับเพราะว่า
อืม
เพลินยังศึกษาปริญญาเอกอยู่ที่อเมริกาผมก็ต้องมาทำงาน
ครับ
พี โอ พี ที่นี่บ้างทำคอนเสิร์ตบ้าง เวลาห่างกันก็ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
เป็นเป็นเรื่องที่ ตอนนี้ขยายเป็นเดือนครึ่งแล้ว
อ่า
ครั้งหน้าจะเป็นสองเดือน
นานขึ้นเรื่อย
อะไรเงี้ยครับก็ ก็เจ็บปวดเหมือนกันแต่ก็เรามีโกบางอย่างที่เราต้องทำให้สำเร็จครับ
ๆครับ
เราทำเพื่อส่วนรวม
อืม
<laughs> ครับผม
เอ่อ โรแมนติกไหมครับ
<laughs>
<laughs> ก็ <clears throat> แล้วไปเจอกันได้ไงฮะแล้วจีบกันยังไงเรา
ก็เหมือนผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายทั่วไปเวลาเราเจอกันเนี่ยมันจะเกิดการปิ๊งกันใช่ไหม
ครับ
แล้วเราจะไม่ลืมคนนี้ไปเลยตลอด ผ่านไปแล้วหนึ่งวันผ่านไปแล้วสองวัน ผ่านไปแล้วสามวัน
เหมือนละเมอถึงนะ
เป็นอาทิตย์เลยอ่ะมัน ไม่เขาไม่หายไปจาก ภาพในในความรู้สึกเรา
อืม
แต่ถ้าเรารู้สึกข้างเดียวก็พังถ้าไม่มันก็ไม่เป็นผลเลย ผมก็ไปแอบถาม เพื่อนผม
ครับ
ซึ่งจริงๆเป็นเพื่อนที่เป็นรุ่นรุ่นแกมรุ่นรุ่นเพลินนี่แหละแต่รู้จักกันที่มาเรียนคณะเดียวกับเพลิน ผมก็ไปแอบถามว่าเฮ้ยเพลินมีแฟนยังอะไรเงี้ยเฮ้ยไปช่วยถามหน่อยดิวันนั้นเจอกันก็ยังจำเราได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยมีคนนี้ครับชื่อน้องยุ้ยเนี่ยเป็นเหมือนแม่สื่อ
เออ
ที่คอยเป็นตัวส่งผ่านข้อมูลกลับไปว่าเฮ้ยพี่นพเขา
สนใจนะ
ดีใจนะดีใจที่ได้เจอนะอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วแล้วก็ถามดูว่า เขารู้สึกเหมือนเราไหมอะไรเงี้ยซึ่งยุ้ยเนี่ยเชื่อใจได้ทุกวันนี้ก็ยุ้ยก็เป็น เหมือนเป็นที่ปรึกษาเรา
ครับ
เวลาเรามีปัญหาอะไรกันก็ปรึกษายุ้ยนะครับ เป็นคนที่ไม่ไม่มี ไม่มี bias พูดง่ายๆคือ รู้จักเราที่รู้จักผมที่เป็นผมรู้จักเพลินที่เป็นเพลินอะไรเงี้ยบางทีผมแบบพี่เพลินมันเป็นงี้วะ
ครับ
รำคาญอะไรเงี้ยยุ้ยก็จะเป็นคนบอกเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาเป็นแบบนี้
อืม
ผมก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายตอนหลังมันก็ต้องปรับปรับความเข้าใจไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่เราคิดในหัวเนี่ยบางทีเราคิดไปเอง
อืม
เขาไม่ได้เป็นแบบนั้น ปรากฏว่าไอ้คนที่เป็นเด็กกลับกลายเป็นไอ้คนแก่เนี่ยเป็นเด็กกว่า <laughs> ใช่
<laughs> เออ
ใช่ครับก็เป็นอย่างนี้ครับวิธีการ อ่า ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ครอบครัวของเพลินเองครอบครัวผมเองก็เข้ากันได้ดี
อือฮึ ครับ
คบคบหากันก็ต้องคบหาทั้งพ่อแม่ด้วย
อืม
ก็ทุกคนก็ส่งเสริมกันหมดนะ
ครับ
เพลินมาที่บ้านที่บ้านผมที่บ้านผมก็มีความสุข happy
อืม
ผมไปที่บ้านเพลินก็ทำให้ที่บ้านเพลินทั้งครอบครัวเพลินมีความสุขเช่นกัน
ครับ
สองคนก็คนสองคนก็เลยมีชีวิตอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็มีทั้งสองครอบครัว support ซึ่งกันและกัน